ปี้สัญชัยปาร์คช่วงกลางคืนสวยมากเลยนะคะ น้องตังๆต่ออ้ายลมมาค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พาน้องตังๆไปเล่นเครื่องเล่นสวนสนุกที่ แฮปปี้สันชัยปาร์คนะคะ ช่วงนี้ก็เริ่มเปิดไฟสวยนะคะ เริ่มมืดแล้วนะคะ น้องตังๆกำลังจะไปเล่น น้องตังๆจะไปเล่นเลโก้ค่ะ โอ้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ น้องตังๆบอกว่าจะสร้างบ้านนะคะทุกคน เริ่มต่อกันแล้วค่ะ เริ่มตั้งตั้งขึ้นมานะคะ โอ้ใกล้ๆก็มีเยอะแยะทำไมน้องตังๆไม่เอาไปหยิบตั้งไก่
<laughs> ดูพ่อ
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วโอ้นี่ค่ะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะคะ น้องตังๆน่าจะเป็นสร้างบ้านแน่ๆเลย ใช่ไหมสร้างบ้านหรือเปล่า
ใช่ใช่
โอ้นี่ต่อต่อต่อ ต่อออกไปเลยเรื่อยๆโอ้โห ฝึกสมาธิด้วยนะคะทุกคนจะได้มีสมาธิด้วย
อันนี้กำลังสร้างขอบบัตร
วันนี้กำลังสร้างกำแพงหรือขอบบ้าน
หนึ่งอีกแล้วอ่ะ
<laughs> หล่น หล่นอีกแล้ว
โอ้โห
มันฝึกให้เราใจเย็นได้ด้วย ฝึกสมาธิ
อ้าวหล่นอีกแล้วอ่ะโอ้โหกำลังจะต่อเลย
<laughs> หล่นอีกแล้วนะคะทุกคน อ่าต่อเข้าไป นี่นะคะ
อุ้ยลืมตัวหนึ่งจิ้มส่วนหนึ่ง
อืมลืมชิ้นส่วนหนึ่ง ลืมอีกชิ้นหนึ่งนะคะ นี่แล้วดูท้องฟ้านะคะ เหมือนฝน ใกล้จะมานะคะทุกคน
นี
ถ้าฝนตก่เราก็ต้องวิ่งหลบนะคะ เพราะว่าเป็นสถานกลางแจ้ง สวนสนุกนี้จะเป็นกลางแจ้งนะคะ เราก็ต้องหาที่หลบฝนไปก่อน มาลุ้นกันว่าฝนจะตกหรือเปล่า ตอนนี้ฝนแค่ครึ้มๆนะคะ น้องตังๆกำลังจะสร้างบ้านเสร็จพอดีแหละได้หลบฝน
งั้น ใช่ใช่
<laughs> สร้างหลังคาไว้หลบฝนด้วยนะ เวลาฝนตกจะได้หลบ ตอนนี้กำลัง สร้างกำแพงบ้านนะคะ นี่ต่อทีละชิ้นทีละชิ้นกว่าจะได้นะคะ
ว้าว
อืม ต่อทีละชิ้นเลย โอ้โอ้ยังไม่ได้เลย อือหือ น้อง
ยกขึ้นอีกก็ตกอีกแน่นอน
<laughs> นี่อ้าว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  กำลังเล็งนะคะ
เออนาน <laughs>
<laughs> ไปแล้วไปต่อ เอาไปต่อเลยค่ะ เอาค่อยๆๆนะคะ ระวังพังนะคะ
โอเค
โอเค ได้แล้ว นี่ทางนี้ก็ไฟสวยเลยนะคะ ทุกคนดูเขาตกแต่งไฟนะคะ น้องตังตังก็ตั้งใจมากเลยนะคะ
แต่
ตั้งใจต่อจน โอ้โห ดูทีละชิ้นทีละชิ้น
แต่มีบ้านข้างๆด้วยนะ
อืม มีข้างๆเขาต่อเขาทำเสร็จแล้วด้วยใช่ไหม ข้างๆเขาก็มี
ใช่ หลังคาเขาทำเสร็จแล้ว แต่กลับมีมีอะไรบางอย่างตกด้วย
<laughs> อ้าว ไปหามา หามา หามาต่อ อ้าว หล่นไปชิ้นหนึ่งแล้ว
อ่าฮะ ว่าตก
นี่ค่ะ อ้าว เอาออกชิ้นหนึ่งแล้วก็ยกไปนะคะ
อ่า หล่นอีกแล้ว
<laughs> หล่นจนได้ <laughs> เออ เอายกไปประกอบตรงนั้นแล้วกัน อ่ะ น้องตังๆก็เลยยกไปประกอบตรงนั้นแล้วกัน นี่ค่ะทุกคน ได้กำแพงเห็น โอ้ นี่ไง นี่ เห็นไหม โอ้ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เริ่มมีบ้านเป็นหลังแล้ว สามารถเข้าไปนอนได้แล้ว อ๋อ ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้แล้วนะคะทุกคน น้องตังๆไปหาอะไรมาอีกนะ โอ
ก็เลโก้
ต่ออีก น้องตังๆพยายามต่อไปเรื่อยๆนะคะ ต่อฝั่งโน้นฝั่งนี้ โอ้โห สูงเกือบจะท่วมหัวน้องตังๆแล้วค่ะ นี่ ไปเอามาอีกหลายชิ้นเลย มีเยอะนะคะ เต็มไปหมดเลย ค่อยๆเก็บมาต่อเป็นรูปเป็นร่าง ต่อเติมไปทีละนิดนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวบ้านขึ้นมานะคะ อืม นี่ โอ้ ตรงนี้เหมือนจะมีหน้าต่างแล้วนะคะ เอา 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 ยกไปไหน เอา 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 หล่น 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 <laughs> โอ้ ทางนี้มีหน้าต่างด้วยค่ะทุกคน นี่ไงหน้าต่างบ้านของน้องตังๆ นี่ เป็นไง เวลาใครมาจ๊ะเอ๋อยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ นี่ โอ้โห <laughs>
หล่นอีกแล้วอ่ะ โอ้โห
ทำไมมันล้มง่ายมากเลยนะคะทุกคน
น่าจะเป็นเลโก้ที่มันพังนะ
เออ บางเลโก้มันก็มีหักบ้างอะไรเงี้ยนะ มันแบบ เล่นหลายคนบางเด็กบางคนก็เล่นนานแล้ว ก็ต้องมีแบบชำรุดบ้าง นี่ต่อสร้างกำแพงอีกแล้ว สร้างกำแพงต่อต่อขึ้นมา โอ้ อ่า ต่อได้ไหม ต่อได้ไหม เอ้าเอ้า
ได้
จะต่อยังไง เอามาดูสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวล้มล้ม ล้ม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  อ่าอ่าอ่าน้องตังใช้ใช้วิธีต่ออยู่ เออยกยกยกเข้าไปให้ชิดโอ้ยถอยลงมาก่อนโอ้ต่อแบบนี้ก่อน นี่ค่ะทุกคน กำแพงไม่ค่อยจะชิดกันเลยตรงนั้นอะ อ้าวมันล้มไปหมดแล้วต้องต่อใหม่แล้วอ่าต่อใหม่ ต้องใช้วิธีต้องใช้ทำให้เราใจเย็นด้วยนะคะนี่ค่อยๆต่อด้วยความใจเย็นนะคะ อ่าแล้วขยับเข้ามา ปึ๊บ อ้าวเอาเข้ามา อ้าวต้องปัดไอ้นู้นด้วยอ่าโอเคโอ้โหได้แล้ว อืมได้แล้วเป็นรูปเป็นร่างแล้ว อ่าต่อเข้าไปอีกนี่ค่ะ เป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะทุกคน นี่เดี๋ยวจะต่ออีกนี่ โอ้ก็สนุกของเขาแหละนะคะเขาก็สนุก เล่นอยู่ตรงนี้ก็ พักหนึ่งเหมือนกันนะ นั่นแหละฝึกสมาธิเราได้ด้วยในตัว โอ้ แล้วน้องตังๆจะทำหลังคายังไงต่อเนาะเราไปดูกันนะคะทุกคน
คงต้องสร้างให้เสร็จ้
โอ
แบบสี่เหลี่ยมก่อนแล้วค่อยทำหลังคา
ขยันมากไปหาเก็บมา
น่าน่าจะสร้างจะสร้างจะสร้างสี่เหลี่ยมให้เสร็จก่อนแล้วไปเอาหลังคามาสร้าง
เอาเอาเอา ไปสร้างต่อนะคะโอ้โหน้องตังๆไม่รู้จักเหนื่อยจะเหนื่อยเลยเนาะ โอ้ โหสนุก
ก็มันสนุกอะ
มันสนุกอ้าวร่วงอีกแล้วค่ะ <laughs> โอ้ยโอ้ยปัดมาดีกว่าโอ้โอ้โอ้ปัดมาใกล้ๆดีกว่าโอ้ยร่วงเอ้ยปัดมาใกล้แล้วนี่มาต่อตรงนี้ดีกว่าเออ
อ๋อ
ถ้ามันยกมามันก็อาจจะร่วงได้เอามาทำใกล้ๆเลยน่าจะดีกว่านั่นแหละเราหยิบหยิบหยิบเราก็มาต่อใกล้ๆนะ นี่ได้แล้วเอามาต่อ นี่ค่ะโอ้
โอ้โห
ต่อเข้าไปอ้าว ต่ออ่าค่อยๆค่อยๆค่อยๆระวังพังด้วยนะค่อยๆโอเค นี่ไง นี่ไงเห็นไหมครับด้านหลังใหญ่แน่ๆเลย สร้างได้เยอะแล้วดูสิคะ โอ้โหสร้างได้เยอะแล้ว
ยังไม่สร้างตรงอีกข้างหนึ่งเยอะเลยมาสร้างตรงนี้เยอะมาก
ดูท้องฟ้าด้วยนะคะดำๆแล้วด้วย ถ้าลมมาดูซิว่ามันจะพังไหมถ้าเกิดลมผ่าน ลมพัดมา
ไม่รู้เหมือนกัน
ลองมาลุ้นดูกัน อ่าสร้างต่อฝั่งนู้นไปทำฝั่งนู้นต่อด้วยโอ้ไปขยายฝั่งนู้นต่อ ตอนนี้ก็ไป ขยายฝั่งนู้นนะคะฝั่งนู้นมีหน้าต่างฝั่งนี้ประตูยังไม่รู้จะสร้างตรงไหนยังไม่ได้สร้างเลยตอนนี้สร้างกำแพงบ้านอยู่โอ้แต่สีสันสวยอ้าวร่วงแล้วอ้าวอ้าวอ้าวเกิดอะไรขึ้น
เอ้ยเอ้ ได้ไง
ลม ลมค่ะทุกคน
โอ้ my god อุตส่าห์สร้างยังเหนื่อย
ลมแรงเพราะว่าฝนจะตก <laughs> โอ้โห
อุตส่าห์สร้างยังเหนื่อยเลย
ตังๆถึงกับเป็นลมเลย
เอ
โอ้ยหมดแรงเลยอุตส่าห์
อ